สวัสดีครับวัยรุ่นพบกับน้าหนวดอีกแล้วนะครับกับคลิป รื้อให้รู้นะครับหรือเพื่อการเรียนรู้นะครับหรือเพื่อการศึกษานะครับกบยางนะครับเหยื่อปลอมตกปลาช่อนตกปลาชะโดนะครับฝีมือคนไทยงานจากเมืองไทยล้วนๆครับวันนี้นะครับผู้ใหญ่ใจดีนะครับขอบคุณนะครับน้าส้มฉุนนะครับจากค่ายกบยางส้มฉุนนั่นเองนะครับส่งกบยางรุ่นใหม่มาให้น้าหนวดศึกษานะครับ ตัวนี้นะครับรุ่นนี้นะครับเป็นรุ่นส้มฉุน S2 นะครับส้มฉุน S2 นะครับหรือมีชื่อรุ่นว่าอมมิตรนั่นเองนี่ S2 อมมิตรนะครับตัวนี้ต้องบอกก่อนนะว่าเป็นกบรุ่นใหม่จากทางค่ายส้มฉุนนะครับ มีวางขายแล้วนะครับไม่ว่าจะเป็นร้านขายอุปกรณ์ตกปลาหรือจะเป็นการขอซื้อโดยตรงผ่านทางเพจของทางน้าส้มฉุนนะครับลองเลือกดูได้นะอ่ะนะครับน้าหนวดได้ลองสัมผัสนะครับ ใครที่เคยใช้แล้วนะครับไอ้เจ้าส้มฉุนตัวโมเดลแรกนะครับก็ได้รับผลตอบรับค่อนข้างดีนะหลายๆคนบอกว่าเฮ้ยใช้ได้ดีเลยแจ่มเลยนะครับอ่ะตอนนี้นะครับต่อยอดมาถึงเจ้า S2 อมมิตรอีกหนึ่งรุ่นนะครับรุ่นนี้เป็นรุ่นน้องนะครับตัวเล็กนะสเปคช่อนอีกแล้วนะครับตัวนี้จะเล็กกว่ารุ่นแรกนะครับตัวนี้เป็น S2 อมมิตรนะอ้าวเดี๋ยวมาดูรายละเอียดบนตัวกบกันเลยนะครับ ตอนนี้น้าหนวดต้องบอกก่อนนะน้าหนวดยังไม่ทราบแบบ 100% นะครับว่า เจ้า S2 อมมิตรเนี่ยมีกี่สีบ้างแต่เพียงแต่น้าส้มฉุนเนี่ยส่งตัวเนี่ยมาให้น้าหนวดชมนะครับก็น้าส้มฉุนบอกว่าวางขายแล้วนะครับ เรามาดูกันหน่อย เป็นกบยางนะพื้นฐานทรงหยดน้ำนะครับแล้วก็เป็นกบยาง ลวดลายไทยนะครับ เบื้องต้นเนี่ยของค่ายส้มฉุนเนี่ยจะเน้นในแนวของความเป็นไทยนะครับเท่าที่น้าหนวดดูแล้วก็ได้พูดคุยกับน้าส้มฉุนนะครับเน้นในรูปแบบของความเป็นไทยก็จะมีลวดลายความเป็นไทยนี่แหละนะครับมาลงบนตัวกบนะครับอย่างที่เราจะได้เห็นอันนี้น่าจะเป็น ดอกบัวหรือเปล่านะถ้าน้าหนวดเดาไม่ผิดและข้างบนก็จะเป็นลวดลายไทยต่างๆนะครับมีไข่ปลาช่อนหรือเปล่าอันนี้น้าหนวดไม่ทราบจริงๆนะต้องขอโทษด้วยนะ นะ ก็เป็นกบยางหนังกลับนะครับเป็นกบยางหนังกลับนะครับแล้วก็มีการปากฉีกอยู่ในตัวอยู่แล้วนะครับสำหรับเจ้ากบยางหนังกลับแบบนี้นะครับก็ถือว่า ครบองค์ประกอบนั่นแหละนะครับแล้วก็ แต่ว่าติดเนาะเรื่องของการกันสวะนะหนวดลองมาลูบๆดู มันจะมีจุดอีกนิดนึงที่อยากให้น้าส้มฉุนพัฒนาอีกนิดนึงถ้าแบบทำได้เนาะเรื่องของการกันสวะจริงๆแล้วมันก็โอเคนะครับแต่ว่าพอเราลูบๆจริงๆมันจะเกี่ยวหนังเนี่ยเกี่ยวหนังน้าหนวดเลยนะครับ คือเวลาเราทดสอบการสวะเราจะทดสอบแบบนี้แหละนะครับเนี่ยมันจะเกี่ยวหนังเรานะครับอ่ะเป็นไปได้ในอนาคตอาจจะมีการปรับปรุงนะน้าหนวดมั่นใจว่าน้าส้มฉุนปรับปรุงแน่นอนแหละตรงนี้นะครับเพราะว่าสิ่งสำคัญก็คือ feedback จากผู้ใช้งานนั่นเองนะครับใครที่ใช้งานแล้วนะครับลองบอกนิดนึงนะครับเพื่อเป็น ประโยชน์กับน้าหนวดเองด้วยแล้วก็ทางน้าส้มฉุนด้วยนะครับว่าการกันสวะเป็นอย่างไรบ้างนะครับ รูปทรงกบนะพูดได้เลยนะน้าหนวดพูดจากตรงนี้เลยนะสวยงาม เป็นงานที่วิจิตรบรรจงนะครับลายเส้นของการลงสีคมนะคมสวยเลยน้าหนวดชอบเลยนะครับถือว่ารูปร่างเนี่ย สวยงามมากนะครับเป็นการแกะโมนที่สวยสำหรับ กบหนังกลับ1รุ่นเลยแหละนะครับถือว่าสวยงามในเรื่องของการนำลายไทยมาตกแต่งบนตัวกบนะครับแล้วก็องค์ประกอบอื่นๆนะครับไม่ว่าจะเป็น ปุ่มการปากฉีกตัวนี้ก็มี option มาให้เรียบร้อยนะครับติดนิดเดียวแค่เรื่องของการกันสวะนะครับก็ดูเดี๋ยวในอนาคตอาจจะมีการพัฒนาเพิ่มเติมนะครับเนื้อยาง นุ่มมาตรฐานนะครับถือว่าอยู่ในเกณฑ์มาตรฐานของกบยางเจ้าตลาดเลยล่ะนะครับเท่าที่น้าหนวดได้เคยสัมผัสมาตัวนี้นะครับไม่ว่าจะเป็นพวกค่าย USA ค่าย นานิกอามันโดนะครับจะใช้เนื้อยางนุ่ม หนึบเกรดประมาณแบบนี้เลยนะครับนะครับแล้วก็โดยเฉพาะห้องเครื่องนะครับน้าหนวดชอบมากเลยห้องเครื่องนี้ให้เบ็ด1เบอร์1นะเป็นเบอร์1นะครับตัวนี้แต่นะน่าจะเบอร์1แหละนะครับแล้วก็เป็นไทเทเนียมด้วยนะครับสีไทเทเนียมถือว่าสวยเลยนะครับ นะอ่ะเดี๋ยวเราไปลื้อกันแล้วก็ไปวิเคราะห์วิจารณ์ ทั้งตัวเนื้อยางนะครับแล้วก็ตัวห้องเครื่องกันอีกทีหนึ่งนะครับวันนี้มีให้คะแนนด้วยนะเดี๋ยวคลิปนี้เริ่มคลิปแรกที่จะมีการให้คะแนนแต่ทุกการให้คะแนนนั้น ต้องบอกก่อนนะครับเป็น บทวิเคราะห์วิจารณ์จากน้าหนวดเพียงคนเดียวเท่านั้นนะครับไม่ได้เกี่ยวข้องกับใครทั้งสิ้นนะครับก็คือเป็นแค่ การวิเคราะห์วิจารณ์โดยความคิดส่วนตัวเท่านั้นเองนะครับอย่าไปดราม่ากันนะน้าหนวดก็ทำเพื่อเป็นประโยชน์เท่านั้นเองนะครับ อ่ะนี่ก็เป็นห้องเครื่องเห็นไหมไทเทเนียมเบอร์หนึ่งนะตัวนี้เป็นเบอร์หนึ่งไม่ใช่ 1O นะครับเดี๋ยวน้าหนวดขอเช็คก่อนนะใช่เบอร์1หรือเปล่านะครับโดยการนำเบอร์ 1O มาเทียบนะครับ 1O ที่เป็นไทเทเนียมที่น้าหนวดมีนะครับนี่ 1O ฉะนั้นตัวนี้เป็นเบอร์1ชัวร์ๆนะครับนี่ นะ เบอร์ 1O อ่ะ เดี๋ยวไม่ใช่เบอร์1เดี๋ยวน้าหนวดหยิบเบอร์1มาเทียบก่อนนะครับจากค่ายเดียวกันนี่แหละนะครับมันก็เป็นเบ็ดจากค่าย SNS เหมือนกันนี่เบอร์1ชัดเจนนะครับเป็นเบอร์1ชัวร์ๆนะครับโอเคมาเดี๋ยวเรามาดูตัวกบกันก่อนนะครับตัวกบเนี่ย อย่างที่บอกน้าหนวดชอบมากสวย ถือว่าสวยเป็นงานที่วิจิตรบรรจงเลยแหละนะครับแล้วก็ option บนตัวกบที่ให้มาเนี่ยก็ครบนะครับปุ่มกันปากฉีกมาพร้อมเลยนะครับนี่มันมากับตัวโมนอยู่แล้วนะครับเขาเวลาสร้างโมนต้องมีปุ่มกันปากฉีกด้วยเพราะว่าเป็นโมนหนังกลับเนาะแต่ถ้าเป็นโมนทั่วไปการทำปุ่มกันปากฉีกเราสามารถมาเสริม option ภายหลังได้นะครับ นะ มาดูความยืดหยุ่นของตัวเนื้อยางกันนิดนึงนะครับโอ้ตึงแน่นอนไม่มีปัญหานะครับ มีนะท่านหนึ่งนะครับเคยมาคอมเมนต์น้าหนวดว่าจุดสำคัญก็น่าจะอยู่ที่ปุ่มกันปากฉีกนะใช่เลยนะครับน้าหนวดก็จะพยายามเน้นให้นะครับว่าตัวนี้มีปุ่มกันปากฉีกนะถือว่าปากเนี่ยมีจุดป้องกันไว้เรียบร้อยแล้วนะครับเป็นจุดอ่อนของกบยางนั่นเองนะครับแต่ว่าตัวนี้มีปุ่มกันปากฉีกมาให้นะครับแต่เนื้อยางโดยทั่วไปนี่ก็สุดยอดอยู่แล้วนะครับความทนทานนะครับทางนี้ทางนั้นก็ขึ้นอยู่กับ การใช้งานการดูแลรักษาหลังการใช้งานด้วยนะครับควรนำมาผึ่งลมผึ่งอากาศให้มันแห้งหน่อยนะครับไม่ให้เกิดปัญหาเรื่องของเนื้อยางเสื่อมคุณภาพหรือว่า ตัวอุปกรณ์ชุดห้องเครื่องขึ้นสนิมนั่นเองนะครับอ่ะมาดูเรื่องของการชุบนิดนึงนะครับ มาดูการชุบนะครับเบื้องต้นนะครับพื้นฐานเนี่ย สำหรับเจ้าส้มฉุน S2 อมมิตรตัวนี้นะครับก็จะลงสีในเรื่องของลวดลายไทยก่อนนะครับประมาณนี้เลยนะครับลงสีด้านข้างนะครับด้านบนหลังนะครับก็จะเป็นสีเหลืองนะครับแล้วก็ลงตรงนี้เป็นสีส้มนะครับ รวมถึงบริเวณวงในด้วยนะครับแล้วก็ดวงตานะดวงตานี่เดี๋ยวน้าหนวดวิเคราะห์กันนะดวงตานี่จะลงรู้สึกว่าน่าจะลงสีตั้งแต่แรกเลยหรือเปล่าเนาะเดี๋ยวนะ ตาดำนี่ไม่แน่ใจนะครับลงสีตั้งแต่แรกหรือว่า มาปิดท้ายตอนที่ปิ้นออกก็ไม่แน่ใจนะครับ ประมาณนั้นนะครับหลังจากลงสีเสร็จเรียบร้อยนะครับก็ทำการชุบเดี๋ยวนะน้าหนวดเดาก่อนนะ ต้องเดาว่าเป็นสีอะไรล่ะตัวนี้น่าจะต้องเป็นสีแดงแน่ๆเลยนะครับการชุบ เราสังเกตจากตรงไหนสังเกตจากดวงตาตรงนี้นะครับเป็นสีที่เข้มที่สุดนะครับฉะนั้นตัวนี้น่าจะชุบสีแดงก่อนหรือไม่ก็สีน้ำตาลนะครับเพราะว่าตัวมันเองมันออกมาเป็นสีโทนน้ำตาลเข้มนะครับ แต่ layer มันก็ออกอมน้ำตาลแดงอยู่แล้วนะครับ น้าหนวดติ้งต่างว่ามันเป็นสีแดงแล้วกันนะครับเพื่อเป็นบทวิเคราะห์วิจารณ์นะครับ หลังจากลงลวดลายเสร็จนะครับแล้วก็ ชุบสีแดงนะครับชุบสีแดงคาดการณ์ของน้าหนวดคิดว่าเดี๋ยวนะตัวนี้จะมีแดงมีดำไม่มีน้ำยางใสแล้วนะครับอ่ะโอเคสีแดงเนี่ยน้าหนวดให้เลยน่าจะมี2เดี๋ยวนะ2รอบหรือเปล่าเนาะต้องดูตรงจุดบาง เอ้ยไม่ซูมซะแล้ว สีแดงน่าจะมี 2-3 รอบนะครับ2-3 รอบนะ 2-3 รอบแล้วก็สีดำก็อีกประมาณ 3 รอบนะต้องมีตัวไหนสีใดสีหนึ่งอ่อนสักสีหนึ่งนะครับแต่ว่าเบื้องต้นตัวนี้นะน้าหนวดคาดการณ์ว่าเป็นการชุบ6นะครับเป็นการชุบ6นะครับตัวสี3รอบแล้วก็ตัวสีดำอีก3รอบนั่นเองนะครับคาดการณ์อย่างนั้นนะครับบวกลบไม่เกิน1นะครับคาดการณ์แบบนั้นเลยนะครับเป็นแค่บทวิเคราะห์วิจารณ์จากน้าหนวดนะ โอเคสำหรับตัว body สวยงามยอมรับเลยสวยงามเป็นงานที่วิจิตรบรรจง ตอบโจทย์ความเป็นไทยเลยล่ะสวยเลยนะครับตามที่ น้าส้มฉุนได้ เขาเรียกว่าอะไรนะ วางทัศนคติในการทำกบยางไว้นั่นเองนี่นะอ่ะวิสัยทัศน์ประมาณนั้น <laughs> มาดูเจ้าตัว body กันนะครับตัว body ตัวนี้นะครับก็อยู่ที่ 3.3 เซนติเมตรนะครับนี่ 3.3 เซนติเมตรนะครับความยาวเนาะแล้วก็ความกว้างนะครับความกว้างของตัว body นะครับ อยู่ที่นะครับ 1.75 นะโดยประมาณนะครับ 1.75 นะครับโดยประมาณไม่ถึง 1.8 นะครับส่วนความสูงของเจ้า S2 S2 นั่นเอง S2 ไม่ได้เดี๋ยวไปซ้ำกับโคราชา <laughs> S2 นะครับตัวนี้นะครับความสูงนะครับ body นะครับอยู่ที่ประมาณนะครับ 1.6 นะ 1.6 โดยประมาณก็ ดูจากด้านท้ายก็เกือบจะกลมอ่ะเนาะเกือบจะกลมอันนี้ก็เป็นพื้นฐานที่ควรศึกษาไว้สำหรับใครที่อยากทำกบยางนะครับในเรื่องของขนาดของตัว body นั่นเองนะครับเพราะว่ามันจะเกี่ยวเนื่องเรื่องของการที่เราจะไปประกอบกับชุดเบ็ดด้วยนะครับ ต่อไปมาดูชุดห้องเครื่องนะครับชุดห้องเครื่องนะตัวนี้ถือว่าให้ห้องเครื่องมา perfect นะถือว่า perfect เลยแหละนะครับ ตัวนี้ลูกหมุนนะครับด้านหน้าเนี่ยจะเป็นลูกหมุนเบอร์4นะครับใช้ลูกหมุนเบอร์ใหญ่เลยนะครับแล้วก็คล้องด้วยตาเบ็ดเบอร์1นะครับเบอร์1สีไทเทเนียมนะครับจาก SNS นะครับ ลวดสแตนเลสนะครับนี่คล้องด้วยลวดสแตนเลสแล้วก็พันด้วยตะกั่วฟิวส์นั่นเองนะครับ ส่วนเรื่องของชุดท้ายนะครับชุดท้ายใช้ลูกหมุนเบอร์6นะครับ split ring นี่น่าจะเป็น เบอร์5นะครับ split ring เบอร์5นะครับ แล้วก็ ใบหลิวทรงรีนะครับเดี๋ยวดูก่อนนะใบใหญ่หรือเปล่า เหมือนจะเป็นใบใหญ่อยู่นะแต่น้าหนวดลองเทียบ ใบกลางของน้าหนวดก่อน อ๋อเป็นใบใหญ่จริงๆด้วยนะครับนี่ใบหลิวใบใหญ่นะครับ ใบหลิวใบใหญ่ประกบคู่กับใบหลิว ใบกลาง โอเคปัจจุบันน่าจะฮิตแบบนี้กันนะครับน้าหนวดก็ฮิตเหมือนกันนิยมทำเหมือนกันก็คือใช้ใบหลิวใบใหญ่นะครับเป็นใบตรง แล้วก็ใบหลิวใบกลางนะครับดัดวิธีไหนก็ได้เป็นใบเคาะนะครับตีน้ำโคตรดังนะครับดังดีดังกว่าการใช้ใบหลิวขนาดเท่ากันด้วยนะครับลองดูใครอยากลองไปลองดูได้นะครับแล้วก็ใบเคาะนี่ มีการดัด องศาเอียงๆด้วยเห็นไหมครับไม่ได้ดัดตรงๆนะดัดเอียงๆการดัดแบบนี้เนี่ยน้าหนวดบอกได้เลยนะ เวลามันวิ่งมา ใบเนี่ยมันเคาะนะมันเคาะกับเจ้าใบตรงใบใหญ่เนี่ยแต่ว่าการดัดแบบนี้นะมันจะทำให้ใบหลิวชุดท้ายเนี่ยโอ้โหควงด้วยนะควงแบบตีน้ำแล้วเคาะด้วยนะจับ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 เพราะว่ามันมีองศา ความเอียงในการที่เวลาเราลากมาเนี่ยมันจะตักน้ำมาด้วยนะครับฉะนั้นไอ้ชุดเนี้ยจะหมุนด้วยหมุนแบบนี้นะหมุนหมุนหมุนแล้วเคาะจัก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 แบบนี้เลยนะครับอันนี้คือในหลักทางวิทยาไม่ใช่หลักทางวิศวกรรมเลยนะครับมันดัดมาแบบเนี้ยนะครับ มันจะต้องหมุนควงน้ำด้วยแล้วเคาะกันด้วยก็แก๊กแก๊กจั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 กมาเลยแหละนะครับแบบนั้นเลยนะอ้าวถือว่าชุดห้องเครื่องนี่แจ่มน้าหนวดชอบนะครับแล้วก็ตัวกบชอบเหมือนกันนะครับอ่ะมาดูเรื่องของน้ำหนักหน่อยนะครับว่าเจ้าส้มฉุน S2 อมมิตรนะครับเซตน้ำหนักไว้ที่เท่าไหร่นะครับตัวนี้นะอ้าวดู body น้าหนวดให้นะก็เกือบ2กรัมนะตัวนี้นะ body นะ เอาโอเค body อยู่ประมาณกรัม 1.4 กรัมนะครับหรือ 1.5 ประมาณนั้นน่าจะเซตมาประมาณแบบนั้นนะครับ ส่วนตัวห้องเครื่องนะครับนี่ห้องเครื่องไปดูกันนี่ ห้องเครื่องอยู่ที่ 4.4 นะครับ 4.4 รวมมานั้นเป็น 5 5 และ 6 โอ้ประมาณ 6 กรัมกว่าๆ 6.5 กรัมนะครับโดยประมาณนะเฮ้ยไม่ถึง <laughs> เดี๋ยวนะ 4 4.4 5 5 5 บวก อ๋อก็ประมาณ 5.8 นะประมาณนั้นเนาะ ใช่ 5.8 ฉะนั้นเจ้าตัวส้มฉุน S2 นะครับอมมิตรนะครับรุ่นใหม่จากค่ายส้มฉุนเนี่ยเซ็ตน้ำหนักไว้อยู่ประมาณ 6 กรัมบวกลบนะประมาณนั้นเลยนะครับนี่อ่ะโอเคเดี๋ยวน้าหนวดสรุปให้ฟังนะครับเบื้องต้นนะบอกก่อนนะครับการสรุปนี้เป็นการสรุปโดยบทวิเคราะห์วิจารณ์จาก ความคิดเห็นส่วนตัวของน้าหนวดคนเดียวเท่านั้นนะครับไม่เกี่ยวกับ FC ทุกท่านนะครับกลัวว่าเดี๋ยวจะไปมีดราม่าให้มาลงที่น้าหนวดคนเดียวนะครับอ่ะความคิดเห็นส่วนตัวนะครับตัวนี้นะ ความสวยงามความวิจิตรบรรจงน้าหนวดเอาไปเลย5หนวดนะครับน้าหนวดให้เลยว่า5หนวดนะครับเรื่องของความสวยงามนะครับต่อไปเรื่องของการกันสวะอันนี้น้าหนวดขอตินิดนึงนะครับเพื่อการพัฒนาในอนาคตนะครับเพราะว่ามันยังติดเนี่ยมันยังติดไอตัวหนังน้าหนวดอยู่เวลาเราลูบมานะครับน้าหนวดให้การกันสวะอยู่ที่ 3.5 หนวดแล้วกันนะครับ3หนวดครึ่งอ่ะนะน้าหนวดให้ไป3หนวดครึ่งนะครับสำหรับการกันสวะนะ ต่อไปเป็นการกันปากฉีกนะครับปุ่มกันปากฉีกถือว่า option นี้ทำมาได้ดีและทำมาพร้อมนะครับถือว่าเป็น option ที่ดีนะครับ จัดไปเลยนะครับ4หนวดนะครับทำไมถึงให้4หนวดอีกหนวดหนึ่งคืออะไรเพราะว่า ถ้ามันทำ หนากว่านี้นะครับเพราะว่า1เบื้องต้นผู้ซื้อหรือผู้ใช้งานเนี่ยนะครับเวลาพิจารณาก็ถ้าเราเห็นว่าปุ่มกันปากฉีกตรงเนี้ยมันโอ้โหค่อนข้างหนาเลยเนี่ยเจ๋งมากเลยนะครับทำมาแบบโปรเทคอย่างดีเพราะว่าอายุการใช้งานมันจะนานนะครับจุดที่จะไปก่อนก็คือพวกปากพวกนี้แหละนะครับถ้าได้หนากว่านี้นิดนึงนะโอ้โหน้าหนวดแบบรักตายเลยนะครับแต่สำหรับตอนนี้เอาไปก่อน สำหรับ ปุ่มกันปากฉีกเอาไปก่อน4หนวดนะครับ นะนั่นก็เป็นตัว body นะครับ ส่วนชุดห้องเครื่องนะครับน้าหนวดบอกเลยนะครับตัวนี้นะ น้าหนวดให้เลยชุดห้องเครื่องเอาไป 4.5 หนวดเลย4หนวดครึ่งเลยนะครับเพราะว่าอะไรนะครับให้ลูกหมุนโคตรใหญ่เลยตัวใหญ่เลยนะครับแล้วก็เบ็ดนี่จัดสีไทเทเนียมมาด้วยนะครับ perfect สวยงามนะครับชุดท้ายนะครับให้ใบหลิวคู่มานะครับแล้วก็เป็นใบหลิว แบบใบใหญ่1ใบใบเคาะ1ใบด้วยนะครับอ้าวน้าหนวดครับแล้วอีกครึ่งหนวดหายไปไหนนะครับโอ้โหน้าหนวดบอกนะ ถ้าได้ตีแบนลงไปว่าพิมพ์ว่าส้มฉุนหรือ S2 หรือว่ามีเอกลักษณ์ของตัวเองนะในเรื่องของใบหลิวนะ รับไปเลยอีก 0.5 หนวด แต่ตอนนี้น้าหนวดขอกักไว้ก่อนนะเพื่อ พัฒนา ในอนาคตนั่นเอง นะรอบนี้ก็เป็นบทวิเคราะห์วิจารณ์ของน้าหนวดนะเกี่ยวกับเรื่องของกบยางส้มฉุนรุ่นใหม่นะครับ S2 นะครับอมมิตรนั่นเองนะครับมีวางขายแล้วนะตามร้านขายอุปกรณ์ตกปลาใกล้บ้านหรือจะติดต่อซื้อไปโดยตรงที่ Facebook ของชานนท์สุขแจ่มก็ได้หรือว่าจะติดต่อไปที่YouTube นะครับส้มฉุน Fishing Channel ก็ได้นะครับนี่ครับเบอร์โทรนะครับ099นะครับ383 6124นั่นเองนะครับน้าส้มฉุนยินดีให้บริการของดีจากบึงสัมพันธ์จังหวัดเพชรบูรณ์นั่นเองอ่ะนะครับวันนี้นะครับเป็นประโยชน์ไม่มากก็น้อยสำหรับบทวิเคราะห์วิจารณ์ของน้าหนวดนะครับทุกคำวิจารณ์เป็นคำวิจารณ์จากน้าหนวดเพียงคนเดียวเท่านั้นไม่เกี่ยวกับใครใดๆทั้งสิ้นนะครับอ่ะอย่าไปดราม่ากันนะ วันนี้วาจาใดไม่สุภาพไปบ้างนะครับหรือข้อมูลด้านไหนที่ผิดพลาดไปบ้างน้าหนวดขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามน้าหนวดและทีมงานด้วยนะครับทั้งทางช่องทาง YouTube Facebook แล้วก็ TikTok นั่นเองนะครับใครที่เคยใช้แล้วนะครับใครที่ซื้อมาใช้แล้ว คอมเมนต์บอกกันนิดนึงว่าประทับใจอย่างไรบ้างนะครับจะได้มาแชร์ประสบการณ์ร่วมกันนะวันนี้ไปก่อนนะครับบ๊ายบายปูนปูน